อันนี้ของมิชลินเชฟมิชลินสตาร์
ใช่ ชื่อเชฟปีแอร์ โทมัส เชฟโทมัส
ปีแอร์นั่นน่ะสปาเกตตี้ไอ้พาสต้า ที่รัก
วันนี้ทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากวันนี้จะมากินอาหารการบินไทย
ตอนนี้
ซึ่งเราแบบคิดถึงมากเราไม่ได้บินนะเราไม่ได้บินนานแล้วเราก็คิดถึงอาหารของเราเนาะ
ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่งานอร่อยล้นฟ้าไม่บินก็ฟินได้ค่ะทุกค
อ่า
นตอนนี้คึกคักคึกคักครอบครัวกำลังแบบชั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 บกันอยู่
ก็ ใช่คือตอนนี้เนี่ย 10:30แล้วแบบว่า คนนี่มาเดิน้ซื้ออาหารกินกันเยอะมากนะครับไม่ใช่แค่คนในบริษัทที่เข้ามาซื้อได้นะคือคนข้างนอกเนี่ยก็เข้ามาซื้อได้เช่นกันนะครับ
เริ่มแล ว คืออาหารอันนี้เขาเป็นอาหารที่เขา create ขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นงานนี้โดยเฉพาะซึ่งมันก็จะคล้ายๆเมนูคล้ายๆกับอาหารที่เราเสิร์ฟบนเครื่องแต่ว่ามันก็จะมีกิมมิคที่แบบเปลี่ยนแปลงอะไรนิดๆหน่อยๆแต่เดี๋ยวเราตามไปดูแต่ละครัวเลยดีกว่า
ใช่ อ่าฮะ งานนี้นะครับเขาจัดขึ้นมา3ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับจะจัดทุกวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ใครอยากจะมาชิมอาหารที่แบบเราทำบริการบนฟ้าเนี่ยก็มาชิมได้นะครับมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ
จะบอกว่าเมื่อกี้เราแอบถ่ายรูปแล้วเขาเอาอาหารมาเรียงให้เราใช่ป่ะคือน่ากินมากทุกอย่างน่ากิน
เยอะน่ากินมากแบบตอนนี้ท้องร้องสุดๆ
ฉันแอบเล็งไงเนี่ยเนื้อจิ้มแจ่วคือจะบอกว่าทุกคนมัน special ตรงที่วัตถุดิบที่เราใช้ก็คือวัตถุดิบที่เรานำเข้าที่เราเสิร์ฟบนเครื่องจริงนะคะที่แบบเสิร์ฟให้
อ่า
first class business class and then เชฟของเราเป็นเชฟใหญ่ของแต่ละครัวก็คือมีเชฟขนมหวานที่เป็นคุณโทม
ใช่ เชฟมิชลิน
เป็นเชฟมิชลินชื่อคุณโทมัสจะมีเชฟญี่ปุ่นชื่อคุณจูนแล้วก็จะมีเชฟเด่นๆของเราตามแต่ละครัวคือแบบแต่ละชาติแบบแยกกันเลย
เดี๋ยวนะ จุคุณ ใช่แล้วก็คุณจุนเนี่ยมีเขาบอกว่ามีสาวมาจีบเยอะมากนะครับเดี๋ยวไปดูว่าหนุ่มญี่ปุ่นนี่จะหล่อและอร่อย
เดี๋ยวทักทายคุณจูนนิดนึง
เท่ากับราเมงหรือเปล่านะครับ
What's your special menu today?
Today I make miso shrimp ramen, basic chicken soup, and miso, and shrimp paste. Yes, and inside pork belly, and shrimp, stir fry shrimp, and egg, and pak choi.
อันนี้เมนูในนี้ปลื้มมากเพราะว่ามันจะเป็นราเมงทุกคนราเมงแล้วมันก็ใส่ หมู สามชั้น
pork belly
pork belly แล้วก็ใส่อะไรรู้มาน้ำซุปมันทำจาก มันกุ้งมันน่าสนใจแล้วมันหอมมากทุกคน
โอเค
เดี๋ยวขนมหวานเดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกันเราเริ่มจากครัวญี่ปุ่นไปแล้วก็คือราเมงตัวไฮไลท์ที่เราบอก
คือ ไปนู่นเลยมะไปนู่นแบบจิ้มแจ่วมันเนื้อจิ้มแจ่วแบบเรามาเริ่มครัวแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าเขาทำอะไรให้เรารับประทานนะครับ
อันนี้คือครัวไทยทุกคน
ครัวไทยมีอะไรบ้างนี่ก็คือครัวข้าวมันไก่กับเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
นี่คือเมนูวันนี้เลย
ดูเนื้อย่างดิครับเท่าไหร่220 บาท
คือเนื้อของเรามันดีมากทุกคน และสิ่งที่บอกคืองานนี้มันพิเศษตรงที่อะไรรู้ป่ะปกติอะเชฟใหญ่เนี่ยเขาก็จะดูแลควบคุม เขาจะไม่ลงมาทำอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เนี่ยวันนี้คือทุกคนเป็นเชฟใหญ่ของแต่ละครัวแล้วก็ลงมือมาทำให้เรา ทานเลยอะมัน special ตรง ทุกคนค่ะครัวนี้คือครัว healthy นะคะ พิมพ์ตั้งชื่อให้ ก็คือเขามีสลัดซีซ่าสลัด แล้วก็ตัวยำแซลมอน ซึ่งแซลมอนของการบินไทยเนี่ยมันเลื่องชื่ออยู่แล้วอร่อยสด แล้วก็คุณภาพดีมาก แต่ว่าพี่เขาว่าเอามาคลุกปรุงให้มันเหมือนแบบรสชาติแบบค่อนข้างแบบ
ใช่
จับต้องง่าย local ก็คือมีทั้งปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้าให้ด้วยซึ่งจริงความเป็นจริงแล้วเราไม่เสิร์ฟปลาร้านะบนเครื่อง
ไทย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  ใช่ บูธถัดมานะครับก็เป็นบูธของอาหาร Western นะครับ เป็นเชฟใหญ่เป็น Executive Chef
เชฟใหญ่เลยเป็น Executive Chef ก็มีพาสต้าคาโบนาร่าพาสต้าเบคอน จะบอกว่าปกติเชฟเขาก็ไม่ยืนทำอย่างนี้เช่นกันนะ
ใช
ทุกคนอันนี้คือเชฟใหญ่ของการบินไทยนะคะ
่ เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อ Executive Chef Pierre Andrew เมื่อกี้เขาควงกระทะมาให้เราดูทีหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลองไปชิมกัน
ที่รักแล้วเชฟใหญ่แล้วก็วัตถุดิบดีขนาดนี้ แต่ว่ามาขายในราคาทุกคนดูราคาค่ะ 89บาท
เฮ้ย พาสต้าคาโบนาร่า 89 บาท พาสต้าเบคอน 89 บาท
ทุกคนพาสต้าเบคอนความเบคอนมาเถอะคือบูธต่อไปอันเนี้ยเขาบอกว่าทำไมรู้มะคราวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วอ่ะมีบูธนี้
มาเถอะมาเถอะ
แล้วก็มีคำเรียกร้องมาใหม่ให้จัดเมนูนี้ขึ้นมาอีกแปลว่าเมนูนี้มันต้องอร่อยมาก ไก่ชาวาม่าสไตล์อาราบิกทุกคน มันเป็นเหมือนไก่แล้วก็ wrap
นู่นนู่นนู่นจากไทย
Western
ครัวเย็น Western Indian นะครับ ครัวต่อไปครับ Chinese นะครับ Chinese เนี่ยวันนี้เขาทำ
พลาดไม่ได้
ตัวข้าวขาหมูสไตล์ Chinese นะครับสไตล์ไต้หวันนะครับ
ไต้หวัน
เชฟชื่อว่าคุณลอเรนซ์นะครับ เป็นเชฟฝั่งครัวจีนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะครับว่าข้าวขาหมูสไตล์ไต้หวันเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนนะฮะ
คือตอนนี้เราแนะนำทุกคนให้ดูแต่ละซุ้มก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปรวมอาหารทุกอย่างไว้ที่โต๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเลยว่ามันอร่อยยังไง ก็คือขาหมูสไลด์อย่างเดียวไง กล่องใหญ่ๆอ่ะ150 บาท
อ่าฮะ
ส่วนถ้าเป็นข้าวขาหมูไซส์ไต้หวันมากับข้าวก็คือ 80 บาท
ต่อไปนะครับมาถึงขนมหวานนะครับ
เป็นเชฟมิชลินนะ เราบอกไปแล้ว
ใช่คนนี้เป็นเชฟมิชลิน
ใช่
มาจากครัวเป็น pastry chef นะครับ คือเป็นครัวขนมหวานนั่นเองนะครับ French toast strawberry นะครับ
ถ้าใครได้ใช้บริการการบินไทยบ่อยๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Business Class Economy หรือ First Class ก็จะรู้ว่าขนมไทยเนี่ยโดดเด่นเอ้ยไม่ใช่ขนมไทยหมายถึงว่า
อร่อยมาก
ครัวขนมของเราอร่อยมาก ขนาดพิมเป็นคนไม่ใส่ขนมมากนะ ยังแอบกินทุกครั้งเพราะรสชาติมันดีมันอร่อยมันนมเนยมันเจ้มจนรับประกันก็ทั้งหมดนี้มาในราคา
เฮ้ยมันอร่อยมากเรารับประกันได้เลยรับประกันได้เลย
120 บาทค่ะทุกคน
ไอติมละลายช้าด้วย บอกยังบอกเมื่อกี้เราลองดูแล้ว ถ้าใครเลือกซื้อเลือกหาอาหารที่ทำจากเชฟใหญ่จากครัวการบินไทยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มขนมขนมปังสลัดอะไรพวกนี้นะครับ ให้เราสามารถเลือกซื้อได้อีกนะครับ ก็
ทุกคนที่รักที่รักเราจะบอกว่าเวลาขึ้นเครื่องอ่ะเวลาเรามีเสิร์ฟ
ฮะอะไร
welcome drink เราก็จะเสิร์ฟเป็นชาอัญชันชามะขามชาอะไรอ่ะ
ชากังลาว
มะขาม
ไม่ใช่
ซึ่งเป็นตัว signature ของเรา แต่วันนี้เขามาทำชามะขามในรูปแบบเกล็ดหิมะโอ้อันนี้ อัญชัน Slurpee ต้องกินต้องกิน เปรี้ยว ไม่ได้อวยครัวตัวเองนะ แต่มันอร่อยจริงๆทุกคน คือตัวข้าวเขาดีมาก ข้าวคุณภาพ รวมทั้งตัวไก่เนี่ยมันกำลังจูซี่ มันไม่แห้ง แล้วแบบมาเป็นชิ้นเป็นอันมากด้วยในราคาแบบไม่ถึง100 บาทปะ89 บาทค่ะทุกคน
ทำไมเสียงเนอะเนอะ
คือเราไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มก็ได้มันก็มันแล้วแบบ
เฮ้ยจะบอกให้จริงๆตัวข้าว
มันดีมันฉ่ำมากทุกคน
นี่คือนั่งกินเนี่ยไม่ได้กินไก่ด้วยนะกินข้าวอย่างเดียวก็อร่อยแล้วอะที่วางกล้องไปแล้วบอกว่ายังไม่ได้พูดเรื่องน้ำจิ้ม คือน้ำจิ้มปกติเราจะไปกินมันจะแค่มันจะแบบเหมือนแบบมันเครื่องไม่เยอะแล้วมันก็จะเค็ม แต่อันเนี้ยคือมันเปรี้ยวแล้วมันเผ็ดรสชาติชัดเจนมาก
ได้ราเมงมาแล้วระวังร้อนนะคะซูมครับ zoom in
แล้วดูกุ้งดิ
ซูมกุ้งซูมปิดตาด้วยนะปิดตาโอ้
ดูกุ้งทุกคน แล้วก็ไข่ทุกคน ทั้งหมดนี้ในราคา 129 บาท
129 บาทจาก Master Chef ญี่ปุ่นแท้ส่งตรงมาจาก ญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่
เออใช่
ทำตาม
เฮ้ยหอมมันกุ้งมาก
ใช่ กลิ่นมันกุ้งมาแบบชัดเจนมาก
น้ำซุปนี่กินขาด
เส้นดีมาก
ผมซุปนั่นดีว่ะพิมคุ้มอ่ะราเมง129อร่อย
<laughs> แต่ว่างานนี้มีแค่ 3 วันพุธพฤหัสศุกร์นะ
อะไร
ของทุกๆวีคจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนสิงหา และจากนั้นสิงหาเนี่ยก็ตามจากอัปเดต เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง
ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะบอกกล่าวเล่าสิบตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
แต่ถ้าเชื่อเรานะ รสชาติปากรสชาติลิ้นของเรานะ ก็อยากให้มาลองกินมันอร่อยจริงๆทุกคนข้าวมันไก่อร่อย คือเมื่อกี้เขาวางของเยอะมาก มีพาสต้าคาโบนาร่าพาสต้าเบคอน แล้วก็เนื้อย่าง แล้วก็ข้าวมันไก่ แล้วก็ราเมง แล้วก็มีเคบับ
ลาบแซลมอน
แล้วก็มี
เอ้ยยำแซลมอน
ยำแซลมอน แต่ว่าคือเมื่อกี้เรา ตุ๊บตับตุ๊บตับ
โบบะโบบะ
แล้วเขาก็แบบเก็บไปแล้วไงเลยแบบ
เสียดาย
อยากจะมากินโชว์ทุกคนดูอ่ะเสียดาย
โอเคตามมากินได้นะ อย่าลืม
อย่าลืมนะทุกคน รักจิ้มกระดิ่งรอเลยจ้า ทุกคนค่ะ เราปิดจ็อบไปแล้วค่ะ แต่มันมี อีเวนต์นี้โผล่เข้ามา <laughs> ต้องขอสตรอเบอรี่ ขอไอติม แล้วขอวิปครีมอุ้ยอร่อย
จริงเหรอ
อุ้ยอร่อย ชิมชิมชิม อย่าลืมนะคะ
เอาใหม่
1 อาทิตย์มี 3 วันก็คือพุธพฤหัสศุกร์ทุกอาทิตย์
1อาทิตย์มี7วัน
1 อาทิตย์มี 7 วัน
Call my name, yes, come and say my name. Call my name, I'm never gonna stop if you just call my name. I'm never gonna drop it, gonna take it, take it.